เดี๋ยวตัวข่อยมันบ่ได้หน่อย บัดนี้เอากินไปเป็นเฮานี่
แพ้ให้นี่
เอานั่นละ เอาไปบัดนี้
หาถุงใส่เอา
เอาใส่เอา
ปันไม้เบิดเนาะ
อันนี้มัน
อย่าฟ้าวเด้อ เอานี่นำนี่ ขี้มันนี่
เนี่ย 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 30 กีบ
30 กีบอยู่
ปันไป นับไป น้อยปันน้อย แต่ว่ามันสิซ่ากว่าเขาเนี่ย มันขี้
จับใส่กันเป็นขี้กันเลย
เอาจังซี่
เอาไป
แม่นบ่ล่ะ
เอา มันแบ่งอยู่นี่ เอา ว่าใส่กล่อง ใส่กล่อง
มันยากแน่ตานี่ละนี่ เอ้ย อีพอ
อันนี้มันเหลืองสิ เห็นบ่
เอาปันให้เบิด
เบิ่งตัวได้พูดมาก็ใส่ตัวนั้นตัวนั้น
พูดน้อยๆ พูดใหญ่ เอา เอา จบ
เดี๋ยว 30 กีบอยู่
หน่อยไม่อยู่ว่า
เชียงในท่านเนี่ยมาเนี่ย เชียงในมาสับเลย ว่าบ่มีเชียงในค่อยทำให้อีก นี่เด้ บ่ทันได้ล้างเลยลุงเม็ด
บ่ล้างดอก
เนี่ย
ไปล้าง ล้างเนี่ย มันอันขี้ไล่โพด ล้างล้างใช่ไหม ไปแกงน้ำให้ที่บ้านนี่สายนี่
อย่างนี้ โอ้ย มันน่าเกลียด
เอาลงยังหรอ
สร้างกับเขาดีนะ นั่นแม่จมได้สร้างกัน
ไปล้างออกจากบ้านเนี่ย โอ้ย มันติดสิ้นไหม ขี้ไล่โพด มันสิเป็นได้กินสิมึงเนี่ย
มันติด
ขี้คักๆ นี่นี่
มันสิบู้โพดเด้
เออ คันผู้เฒ่าแต่เขาก็สั้นๆ กินรสได้นี่
เออ
สมัยสิ้นห้อยเอานั่น
ขาโค้งติ
เอ้ย ขาโค้งคันนานหมดหลายแล้วปั้นนี่
เออ
เอาสิไปล้างสิ
ไปล้างกับไปล้าง
นั่นดิ เธอมีไปล้าง ไปล้างกับคนรักกูสิไปล้าง กูสิหิวไป
เก็บสิพ่นลงไปมันเหมือนเลย ยันว่ามันตื้นใส่เลย
โอ้ แต่ว่าล้างดีๆ ก็
เพิ่นไปล้างอยู่ เพิ่นไปล้างอยู่
ล้างครับไปล้าง